ครับสวัสดีทุกท่านครับ คลิปนี้จะพาทุกท่านมาดูวิธีการแชร์หน้าจอจากมือถือ realme นะครับออกทีวีหรือสมาร์ททีวีแบบไร้สายกัน ตัวนี้ที่ผมสาธิตเป็น realme ห้า Pro นะ realme ห้า จะทำเหมือนกันหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น realme ห้า ธรรมดา realme ห้า ไอ realme ห้า เอส นะครับ หรือ realme ห้า Pro แบบนี้ ตัวนี้ผมเข้าดูรุ่นของมือถือให้ดูก่อนนะครับ จะไปที่ตั้งค่านะ เสร็จแล้วหาคำว่าเกี่ยวกับมือถือนะครับ เนี่ย ตอนนี้มันจะแจ้งรุ่นของมือถือขึ้นมานะครับ แบบนี้เลย ตัวนี้เป็น realme ห้า Pro นะครับ ที่สาธิตให้ดู อ่าทีนี้เวลาเราจะปล่อยภาพออกทีวีแบบไร้สายเราทำยังไง ขั้นแรกเลยนะครับ ให้ท่านเปิด Wi-Fi นะ เปิด Wi-Fi ที่มือถือมืออ่าตัวนี้ทีวีที่ผมสาธิตเป็นทีวี Samsung Smart ที วี นะครับ ปกติ Smart ที วี มันจะเปิดตัวรับสัญญาณตลอดเวลาเนาะ ทีนี้วิธีการนะครับ ขั้นแรกเลยไปที่ Wi-Fi เสร็จแล้วไปที่คำว่าตั้งค่าขั้นสูงนะครับ มันจะมีคำว่า Wi-Fi Direct ครับเนี่ย ถ้าเรากดคำว่า Wi-Fi Direct เราจะเจอทีวีเครื่องนี้ อ่า นะครับ พอเจอปุ๊บก็กดทำการเชื่อมต่อก่อนนะครับ เสร็จแล้วมันจะแจ้งเตือนที่หน้าทีวีเห็นไหมนะครับ ให้เรากดปุ่มกลางเพื่อกดยอมรับนะครับ ก็คือยอมรับการเชื่อมต่อนั่นเองนะครับ โอเค เนี่ยครับ กดยอมรับเรียบร้อย ก็จะบอกว่าเชื่อมต่อกับมือถือ realme แล้วเห็นไหมนะครับ ตอนนี้ภาพยังไม่ออกนะครับ ทีนี้ภาพจะออกยังไง ให้เรากดย้อนกลับมาที่หน้าแรกครับ มันจะมีคำว่าการเชื่อมต่ออื่นๆนะครับ เนี่ยดูตรงนี้นะครับ การเชื่อมต่อแบบไร้สายอื่นๆ เนี่ยครับตัวนี้การเชื่อมต่อไร้สายอื่นๆ กดเข้าไป เสร็จแล้วมันจะมีคำว่าการแชทหน้าจอหรือการส่งภาพหน้าจอนะครับ แบบเนี้ยให้เราทำการกดเปิดครับ พอกดกดเปิดปุ๊บจะเห็นชื่อทีวีโผล่มาเห็นไหมนะครับ ตัวนี้เป็นทีวี Samsung Smart ที วี ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ ตัวนี้อ่าพอเรากดเชื่อมต่อปุ๊บเกิดอะไรขึ้น ที่ทีวีก็จะแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะ เนี่ยครับเห็นไหมตอนนี้โผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้พอเราปล่อยแบบไร้สายแบบนี้เราทำอะไรได้บ้างนะครับทำได้หมดนะ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดการเล่นทุกอย่างนะครับ จอก็จะเป็นสองจอแบบนี้นะครับ แบบไร้สายเลยนะครับ ทีนี้ถ้าเราเปิดพวกคลิปหรือเปิดภาพนะครับ ถ้าเราวางมือถือในแนวนอนเนี่ยนะครับ ภาพมันจะเต็มจอทีวีเลยนะนะครับ ภาพจะเต็มจอทีวี แต่ถ้าเราเอาแนวตั้งเล่นในตั้งค่าแบบนี้มันมันก็จะเห็นแค่เหมือนกับทีวีอ่าเหมือนกับที่มือถือเนาะเดี๋ยวผมจะลองเปิดคลิปให้ดูนะครับเนี่ยตอนนี้ผมเปิดคลิปในช่องเนาะคลิปนี้อ่าสอนเกี่ยวกับการเอาภาพในทีอ่าภาพในมือถือลงคอมนะครับ เดี๋ยวเรามาดู เวลาเราเปิดปุ๊บเนี่ยถ้าภาพมันเอียงปุ๊บเห็นไหมจอทีวีก็เต็มเลยเห็นไหมครับอ่ามันจะปรับอัตโนมัติเลย ก็ถือว่าไม่ยากนะนะครับสำหรับมือถือ realme นะครับทำได้ทุกรุ่นนะ นะครับ ตอนนี้มือถือรุ่นใหม่ๆออกมานี่ทำได้แทบทุกรุ่นนะครับ ที่เป็นการปล่อยภาพออกทีวีแบบไร้สายเนี่ย โอเค ทีนี้ เวลาเราใช้ไปแล้วเราอยากจะปิดนะครับ การปิดมันมีแบบสองอย่างง่ายๆนะอันแรกเลยถ้าจะปิดง่ายๆก็คือปิด Wi-Fi เลย ก็มันจะตัดการเชื่อมต่อเลย หรืออันที่สองก็ไปที่ตั้งค่าครับ เสร็จแล้วก็ไปที่การ เชื่อมต่ออื่นๆเนี่ยไปปิดที่การแชทหน้าจอแบบนี้ก็ได้นะครับ โอเคครับ ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะท่านไหนที่ใช้ realme ครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ